สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในห้องข่าวข้างบ้านนะครับ พื้นที่ที่เราจะมานั่งล้อมวงคุยกัน ถึงเรื่องราวใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ เหมือนนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยออกมา ซึ่งสร้างความสั่นสะเทือนให้กับเส้นทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใหญ่ จนหลายคนคิดว่าความฝันที่จะได้เห็นสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสร ที่มาจากเสียงของประชาชนจริง ๆ นั้น อาจจะต้องพับเก็บไปแล้ว แต่วันนี้ดูเหมือนว่าพรรคประชาชนหรือพรรคส้มของเราจะไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ครับ ล่าสุดพวกเขาได้เปิดตัวร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ฉบับใหม่ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นทางออกหรือแผน สอง ที่ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อน เพื่อที่จะยังคงหลักการการมีส่วนร่วมของประชาชนเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ภายใต้ข้อจำกัดของคำวินิจฉัยศาล วันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังมาเจาะลึกถึงรายละเอียดของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันครับว่า หน้าตาของมันเป็นอย่างไร มันแตกต่างจากร่างเดิมแค่ไหน และที่สำคัญคือมันจะใช่ทางออกที่แท้จริงสำหรับประเทศไทยหรือไม่ โมเดล สอง คณะคืออะไร หัวใจสำคัญของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของพรรคประชาชนนี้ก็คือ การเสนอให้มีกลไกคู่ขนานสองส่วน ที่จะทำงานร่วมกันในการสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หรือกรธจำนวน สามสิบห้า คน นี่คือทีมงานหลักที่จะทำหน้าที่เขียนหรือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ แต่ที่มาของทั้ง สามสิบห้า คนนี้ซับซ้อนและน่าสนใจมากครับ ขั้นแรกจะมีการเปิดให้ประชาชนทั้งประเทศได้มีการเลือกตั้ง ผู้ที่จะเข้ามาเป็นกรธก่อน โดยใช้ระบบบัญชีรายชื่อ เหมือนการเลือกตั้งสสปาร์ตี้ลิสต์เลยครับ แต่คราวนี้จะเป็นการเลือกทีมของผู้ร่างรัฐธรรมนูญแทน โดยประชาชนจะเลือกเข้ามาทั้งหมด เจ็ดสิบ คน เมื่อได้ เจ็ดสิบ คนที่มาจากเสียงของประชาชนแล้ว ก็จะส่งรายชื่อทั้งหมดนี้เข้ามาที่รัฐสภา เพื่อให้ทำการคัดเลือกให้เหลือเพียง สามสิบห้า คนสุดท้ายที่จะได้ทำหน้าที่กรธจริง ๆ พูดง่ายๆก็คือ เป็นการผสมผสานระหว่างการเลือกตั้งโดยประชาชน กับการคัดเลือกโดยรัฐสภานั่นเองครับ ซึ่งพรรคประชาชนมองว่า นี่คือทางเลี่ยงคำวินิจฉัยของศาลที่บอกว่า ประชาชนไม่สามารถเลือกผู้ร่างได้โดยตรง เพราะในโมเดลนี้มันมีขั้นตอนของรัฐสภาเข้ามาคั่นกลางอยู่นั่นเอง
สอง สภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน หนึ่งร้อย คน คณะนี้จะไม่ได้ทำหน้าที่เขียนรัฐธรรมนูญโดยตรงนะครับ แต่จะเป็นเหมือนหูและปากของประชาชนทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ ที่มาทั้ง หนึ่งร้อย คนนี้จะมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โดยใช้ระบบแบ่งเขตเหมือนการเลือกสสเขต ทุกจังหวัดจะมีตัวแทนของตัวเอง หนึ่งถึงห้า คน ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากร หน้าที่คือการเดินทางไปรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วน แล้วนำข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะหรือข้อกังวลต่างๆ มาสะท้อนให้กับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หรือกรธ ทั้ง สามสิบห้า คนได้รับทราบ และนำไปปรับปรุงแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญต่อไป ระยะเวลาและเงื่อนไขอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ระยะเวลากระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมดนี้ ถูกกำหนดกรอบเวลาไว้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ วัน หรือประมาณ เก้า เดือนครับ ความต่อเนื่องเพื่อให้การทำงานไม่สะดุด ทั้งสองคณะนี้จะสามารถทำงานต่อไปได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะมีการยุบสภา หรือสภาหมดวาระก็ตาม ป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน บุคคลที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในทั้งสองคณะนี้จะถูกแบนจากการดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุกชนิด เป็นเวลา สองถึงสาม ปี หลังจากที่ภารกิจร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้เข้ามาเขียนกฎหมาย เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองในอนาคต ข้อเรียกร้องสำคัญไปยังพรรคอื่นและรัฐบาล นอกจากการเสนอร่างของตัวเองแล้ว พรรคประชาชนยังได้ยื่นขอเรียกร้องไปยังพรรคการเมืองอื่น ๆ และรัฐบาลด้วยครับว่า ขอให้พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยรีบยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของตัวเองเข้าสู่สภาภายในสัปดาห์นี้ ตามที่เคยได้ประกาศเอาไว้ ขอให้สสและสวทุกคนช่วยกันพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจากทุกฝ่าย เพื่อเปิดทางไปสู่การพูดคุยกันในรายละเอียดกันต่อไป และขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยแสดงภาวะผู้นำในการเดินสายทำความเข้าใจกับทุกฝ่าย เพื่อผลักดันให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปตามข้อตกลง MOA บทสรุปและคำถามที่ยังคงมีอยู่ คุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้คือแผน สอง ของพรรคประชาชนที่พยายามจะหาทางออกให้กับประเทศ ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบาก และเต็มไปด้วยข้อจำกัดทางกฎหมาย มันคือความพยายามที่จะสร้างความสมดุลระหว่างการเคารพคำวินิจฉัยของศาลกับการยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย ที่อำนาจสูงสุดยังคงต้องเป็นของประชาชนอยู่ดี แต่คำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ในวันนี้ก็คือ โมเดลที่ซับซ้อนนี้จะได้รับการยอมรับจากพรรคการเมืองอื่น ๆ และจากสวหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ประชาชนอย่างเราๆท่านๆ จะยังคงมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของประเทศได้อย่างแท้จริงหรือไม่ ภายใต้กลไกที่ถูกออกแบบมาอย่างสลับซับซ้อนเช่นนี้ นี่คือเรื่องราวที่เราทุกคนต้องคอยจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดครับ เพราะมันคืออนาคตของกฎหมายสูงสุดที่จะมากำหนดทิศทางของประเทศไทยไปอีกนานแสนนาน สำหรับวันนี้ห้องข่าวข้างบ้านก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ทางการเมืองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ